บทที่ 36 น้องมาแล้วค่ะคุณพ่อ พยาบาลเอ่ยทักทายนักร้องดังและมือกลองที่นั่งอยู่ในห้องด้วยสีหน้ายิ้มแย้ม ตัวจริงดูหล่อกว่าในโทรทัศน์เสียอีก นักร้องก็ดูคมเข้มกร้าวใจเหลือเกิน ส่วนมือกลองก็ตี๋หล่อโอป้าสุดๆ เฮ้ย ไม่น่าเป็นคนหลายใจเลย เสียดายความหน้าตาดี วิลาวันเดินตามพยาบาลเข้ามาในห้อง กวาดตามองมีแค่องศากับอัคนีอยู่ในห้องกันสองคน ตอนอาบน้ำให้ตาหนูก็ปรับทุกข์กับพี่พยาบาล ที่ดูจะเป็นคนรับเรื่องทำนองมือที่สามแย่งผัวแย่งเมียไม่ได้ เธอได้กองหนุนหนึ่งคนที่ดูอาจจะได้ใช้ประโยชน์ในวันหนึ่ง พี่เขาชื่อพี่อีท เป็นสาวโสดวัย 38 ที่เคยมีแฟน และกำลังจะแต่งงานกันอยู่แล้ว แต่โดนผู้หญิงคนหนึ่งมาแย่งไป พี่แกเลยโสดมาเรื่อย และเป็นคนที่รับไม่ได้มากๆกับการนอกใจ พี่ไอซ์กับพี่วายไปไหนกันคะ วิลาวันเอ่ยถามสองหนุ่ม เดินออกไปหากาแฟกินครับ อัคนีเป็นคนตอบคำถาม องศาเดินมาดูลูกใกล้ๆ อยากจะใช้โอกาสนี้อุ้มลูกอีกสักครั้ง คุณพ่ออุ้มน้องไหมคะ เมื่อไม่มีผู้หญิงที่เป็นมือที่สามอยู่ในห้อง พยาบาลที่ชื่ออีทก็ช่วยเชื่อมความสัมพันธ์พ่อแม่ลูกในทันที ให้ได้อุ้มลูกบ้างเพื่ออาจจะคิดได้ว่าไม่ควรทำแบบนี้กับลูกกับเมีย เธออุ้มตาหนูออกจากรถเข็นเปนอนของเด็กที่ครอบผ้าตาข่ายกันยุงเอาไว้ แล้วช้อนตัวอุ้มเด็กขึ้นให้คนเป็นพ่อ องศารับลูกมาอุ้มแนบอกก้มลงหอมลูกด้วยใจเต็มตื้น รักโดยที่ไม่มีเงื่อนไขไม่มีข้อแม้มันเป็นแบบนี้นี่เอง ผิวของลูกหอมมากหอมกลิ่นผิวเนื้อเด็ก หรืออาจจะเป็นกลิ่นน้ำนม ปากเล็กๆนั่นเผยออกกว้าง ตาหนูหิวนมหรือเปล่าครับ เขาหันไปคุยกับพยาบาลที่ดูแลให้เขาอุ้มลูกในท่าที่ถนัด เด็กนะคะ ปากเหมือนดูดอะไรอยู่ตลอดเวลาแบบนี้ เป็นปกติสักพักค่อยเอาเข้าเต้าก็ได้ค่ะ น้องหน้าเหมือนคุณพ่อเลยนะคะ แต่ผิวขาวเหมือนคุณแม่ องศายิ้มเมื่อได้ยินว่าลูกหน้าเหมือนเขา จมูกโด่งเหมือนกันจริงๆนั่นแหละ ที่บอกว่าน้องตัวเหลืองนี่มีอะไรต้องกังวลไหมครับ องศาถามพยาบาลอย่างอดเป็นห่วงลูกไม่ได้ พรุ่งนี้เขาก็ต้องกลับกรุงเทพแล้ว วันนี้PSPR ขึ้นเครื่องกลับไปแล้ว มีเวลา2วันช่วงวันเสาร์กับอาทิตย์ก่อนจะลุยงานยาว แทบจะหาเวลาพักไม่ได้เลย ไม่ต้องกังวลหรอกค่ะ เด็กแรกคลอดมีอาการแบบนี้เป็นปกติ เหลืองมากเหลืองน้อยขึ้นอยู่กับบุคคล พอกินนมแม่ขับถ่ายได้ก็จะดีขึ้น ถ้าดูเหลืองมากเดี๋ยวคุณหมอจะพิจารณาให้ไปส่องไฟเองค่ะ พยาบาลอธิบายอย่างละเอียด ส่องไฟเหรอครับ องศาทำหน้าตกใจบอกว่าส่องไฟดูน่ากลัวมาก ใช่ค่ะ ถ้าสมัยโบราณเด็กตัวเหลืองคนเฒ่าคนแก่ก็จะมักพาเด็กไปรับแดดยามเช้า แต่สมัยนี้แพทย์จะส่องไฟให้ค่ะ ให้ได้รับแสงสีฟ้าในปริมาณที่เหมาะสม จะดีกว่าการเอาเด็กไปตากแดดที่ควบคุมแสงไม่ได้ค่ะ ไม่ต้องกังวลนะคะ เด็กแรกเกิดเป็นกันเยอะค่ะ ตอนนี้ในเนอร์เซอรี่มีน้องแรกคลอดอยู่10คน ส่องไฟไปแล้ว7คนค่ะ พยาบาลปลอบใจคุณพ่อมือใหม่ที่ดูจะเป็นห่วงลูกมากๆ องศามองหน้าลูกแล้วก็สงสาร แม้จะบอกว่าไม่ต้องกังวลก็อดห่วงไม่ได้ ลูกเขาตัวแค่นี้เอง ครับ ฝากบอกคุณหมอดูแลให้ทีนะครับ ผมอยู่ที่นี่นานไม่ได้ พรุ่งนี้ก็ต้องกลับกรุงเทพแล้ว ถ้าจำเป็นต้องรักษาแบบไหนก็ทำได้เลยนะครับ พยาบาลยิ้มกว้างให้คำแนะนำเพิ่มเติม น้องมีชื่อจริงหรือยังคะ โรงพยาบาลมีบริการแจ้งเกิดให้นะคะ ไม่ต้องไปทำเอง ถ้าจะให้โรงพยาบาลไปทำให้ รบกวนคุณพ่อคุณแม่เตรียมเอกสารมานะคะ จะได้รวบรวมไปแจ้งเกิดที่เทศบาลให้ในเช้าวันจันทร์ค่ะ แม่กับพ่อของเขาเอาวันเดือนปีเกิดของตาหนูไปปรึกษาพระอาจารย์ที่นับถือ เดี๋ยวก็คงได้ชื่อมงคลมา ขอบคุณครับ รบกวนช่วยจดรายละเอียดของเอกสารที่ต้องใช้ให้ทีนะครับ องศาหันมาคุยกับพยาบาล และอีกอย่างเรื่องนี้รบกวนช่วยเก็บเป็นความลับให้ทีนะครับ ผมไม่อยากเป็นข่าว แม้องศาจะรู้ว่าโรงพยาบาลมีมาตรการการเก็บรักษาความลับของคนไข้ แต่เขาก็อยากจะย้ำอีกทีเพื่อความมั่นใจ คงไม่ดีแน่ถ้าเกิดมีข่าวเล็ดลอดออกไปว่าเขาแอบมีลูก ได้ค่ะ พยาบาลยิ้มจืดเจือน เอาไปบอกนักข่าวคงไม่บอกหรอก แต่เรื่องแอบเมาส์ในกลุ่มคนทำงานด้วยกันห้ามยาก พี่อิงคะ ถ่ายรูปกับลูกหน่อยไหมคะ วิลาวันเดินถือโทรศัพท์มาหาองศา เขาลังเลเล็กน้อยอยากมีรูปคู่กับลูกเอาไว้ดู แต่ก็เกรงว่าจะมีภาพหลุด ถ้าเป็นลูกของเขากับไอรดาเขาจะไม่กังวลแบบนี้เลย แต่พอเป็นวิลาวันซึ่งเขากับเธอไม่ได้คบกันเลยค่อนข้างกังวล เรื่องข่าวจะรั่ว เดี๋ยวพี่ก็จะกลับแล้ว ถ่ายรูปกับลูกไว้ดูนะคะ องศามองสบตากับอัคนีฝ่ายนั้นก็รู้งาน มาพี่ถ่ายให้ดีกว่ากล้องโทรศัพท์พี่สวยมาก อัคนียกกล้องมาถ่ายรูปให้กับเพื่อนหลายรูป วิลาวันถอยออกมายืนห่างๆ ตาหนูลูกพ่อถ่ายรูปกันนะครับ ลุงไฟถ่ายให้เลยนะ ภาพแรกของเราพ่อลูก องศาพูดกับลูกใบหน้าของเขามีรอยยิ้มอ่อนโยน ลุงเลยเหรอมึง แก่ชิบหายอาได้ไหม อัคนีต่อรอง 27 เองนะ จะให้เป็นลุงแล้วเหรอ มึงแก่เดือนกว่ากู เป็นลุงนั่นแหละดีแล้ว องศาบอกกับเพื่อน ส่งให้ด้วยนะมึง เขาก็อยากมีรูปคู่กับลูกเอาไว้ดูเหมือนกัน แต่ไม่อยากใช้กล้องของวิลาวัน เขาไว้ใจอัคนีมากกว่า เราถ่ายภาพ3คนพ่อแม่ลูกเก็บไว้บ้างดีไหมคะ เอาไว้ให้ลูกดู องศามองวิลาวันอย่างอึดอัดนะคะ ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้ถ่ายอีกทีตอนไหน เก็บไว้ให้ตาหนูดูตอนโตค่ะ แกจะได้รู้ว่าพ่อกับแม่รักแกมากทั้งคู่ แม้ว่าเราจะไม่ได้รักกัน แต่เรารักลูกเหมือนกัน วิลาวันเอ่ยเสียงเศร้าน่าสงสาร เศร้าจนองศาใจร้ายไม่ลง จริงๆเขาอาจจะคิดมากไป ถ้ารูปหลุดออกไปไม่ใช่แค่เขาจะมีปัญหา วิลาวันน่าจะมีปัญหาเหมือนกัน เพราะทุกวันนี้แม่ของเธอยังไม่รู้เรื่องนี้ คิดได้ดังนั้นเขาเลยยอมถ่ายภาพ3คน และเหมือนว่าจังหวะของเขาจะเป็นจังหวะที่แย่เหลือเกิน เพราะพอวิลาวันมายืนข้างและกำลังยิ้มให้กล้อง ไอรดาก็เดินเข้ามา เขามองสบตาเธอเห็นแววไม่พอใจแวบหนึ่งแต่ก็หายไปอย่างรวดเร็ว ไอรดากวาดตามองไปที่พยาบาลที่อยู่ในห้อง ฝ่ายนั้นเลยเลี่ยงออกไป ถ่ายรูปกันเหรอคะ ไอรดาถามเสียงเรียบ ขอไอถ่ายด้วยคนได้ไหมคะ เธอยิ้มและเข้าไปยืนแทรกตรงกลางระหว่างองศากับวิลาวัน ขอกล้องไอซ์ด้วยนะ ไว้ถ่ายให้ที ไอรดายื่นกล้องให้กับวณิชนันซึ่งฝ่ายนั้นก็รับไปถ่ายอย่างเต็มใจ ไอรดายิ้มให้กล้องเหลือบตามองไปที่วีลาวันบิวยิ้มหน่อยสิจ๊ะเก็บรูปไว้ให้ตาหนูดูตอนโตไม่ใช่หรอตาหนูจะได้ดีใจว่าแม่แท้ๆกับแม่ใหญ่ต่างก็รักแกทั้งคู่ไอรดาพูดด้วยน้ำเสียงนุ่มนวลใบหน้ามีรอยยิ้มอบอุ่นอิงให้ตาหนูเรียกไอว่าแม่ใหญ่แบบนี้ดีไหมระหว่างนี้เรายังไม่มีลูกกันเองก็ช่วยบิวเขาเลี้ยงตาหนูไปก่อนอีกสัก3 ปีค่อยมีน้องให้ตาหนูแล้วกันนะเธอมาทันได้ยินทุกคำที่นางสตอเบอร์แดนี่พูดกับองศามองมาจากแหลมพรหมเทพยังรู้เลยว่ามันตอแหลแค่ไหนไอโอเคจริงๆหรอองศามองคนรักด้วยสายตาคาดหวังเขาไม่อยากให้ไอรดาคิดมากถ้าเธอยอมรับตาหนูได้ด้วยใจจริงเขาคงมีความสุขไม่น้อยพอนี่ก็คนรักนั่นก็ลูกเลือกไม่ได้เลยถ้าไอรดาเข้าใจเขาและยอมรับตาหนูได้จริงๆเขาคงมีความสุขไม่น้อยจริงสิไอคุยกับวายแล้วว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นอุบัติเหตุจริงๆอิงไม่ได้ตั้งใจ และอิงก็รู้สึกผิดตลอดที่ปิดบังไอไอมานั่งคิดดูว่าเราคงไม่มีความสุขถ้าจะต้องมานั่งทะเลาะกันเรื่องนี้ไอจะพยายามเข้าใจอิงนะอิงจะได้สบายใจ ไอรดาหันมายิ้มให้กับองศาองศายิ้มออกมาได้ที่ไอรดาเข้าใจเขารู้สึกโล่งใจอย่างบอกไม่ถูกขอบคุณนะไอขอบคุณที่เข้าใจอิงองศามองไอรดาด้วยสายตาเต็มไปด้วยความรักไอรดายิ้มตอบเขานาทีนี้ถ้าอีกฝ่ายมันตอแหลมาเธอก็ต้องหัดตอแหลกลับระหว่างเธอกับองศาต้องพยายามจับมือกันแน่นๆไม่ให้นางผู้หญิงคนนี้มาแทรกกลางได้เธอรู้ว่าเธอต้องตั้งสติให้มากถึงจะผ่านวิกฤตในครั้งนี้ไปได้ถ้าเธอใช้อารมณ์มากเกินไปผู้หญิงคนนี้คงหาทางแทรกกลางอย่างแน่นอนเธอไม่ยอมให้มันได้ในสิ่งที่อยากได้หรอกนะยิ่งอยากได้มากเธอจะไม่ยอมให้มันได้ ไอจะทำให้ดีที่สุดนะอิงจะพยายามคิดว่าตาหนูเป็นลูกอิงลูกของคนที่ไอรักไอจะรักตาหนูให้ได้ขอไออุ้มตาหนูหน่อยได้ไหมไอรดาถามองศาแล้วหันมาทางวิลาวันบิวพี่ขออุ้มตาหนูหน่อยได้ไหมคะไอรดาเอ่ยขอด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยความเกรงใจมีแต่สายตาที่สบกันเท่านั้นที่พอจะรู้ในของความหมายที่อีกฝ่ายสื่อสาร บิวว่าตาหนูน่าจะหิวนมแล้วล่ะค่ะขอบิวให้นมลูกก่อนนะคะใครจะยอมให้มันมาอุ้มลูกของเธอจะบ้าเหรอเกิดมันแกล้งทำลูกของเธอหลุดมือจะทำยังไงอีบ้านี่ทำตัวแปลกๆเมื่อเที่ยงตอนที่ขอคุยกับเธอยังแทบจะตบกันผ่านไปไม่กี่ชั่วโมงเปลี่ยนแปลงขนาดนี้มันต้องคิดจะทำอะไรแน่ๆวีลาวันรีบอุ้มลูกออกจากมือขององศากลัวว่าคนที่ได้ชื่อว่าเป็นพ่อของลูกจะยอมให้ผู้หญิงคนนั้นอุ้มลูกของเธอไอรดาหันไปมององศายิ้มจืดเจือนให้เขาดูเหมือนเสียใจมากที่วีลาวันไม่ยอมให้อุ้มลูกองศามองอย่างเห็นใจเดินมาโอบกอดเธอเอาไว้กลับกันไหม วันนี้ไอรดาตื่นแต่เช้า เมื่อคืนก็ได้ยินว่ากว่าจะหลับก็เกือบเช้า เธอน่าจะเหนื่อยมากแล้ว ค่ะ กลับกันดีกว่า เดี๋ยวบิวเขาต้องให้นมลูก ไอรดาหันไปมองวณิชนันกับอัคนีแล้วชวนกันออกจากห้อง องศาหันมามองวิลาวันที่อุ้มลูกไปนั่งบนเตียง บิว พี่กลับก่อนนะ เดี๋ยวพี่จะไปบอกพยาบาลมาอยู่เป็นเพื่อน วิลาวันทำหน้าเศร้า แต่ก็พยักหน้ายอมรับแต่โดยดี พี่อิงคะ พรุ่งนี้จะมาอีกไหม องศาพยักหน้า มาครับ ก่อนขึ้นเครื่องพี่จะแวะมาก่อน วิลาวันน้ำตาคลอตา ก้มลงบอกลูก ตาหนู คุณพ่อจะไปแล้วนะครับ องศาเดินเข้ามาดูลูกในอ้อมกอดของวิลาวันอีกรอบ ยกมือลูบที่ห่อผ้าแผ่วเบา พ่อไปก่อนนะลูก เป็นเด็กดีนะครับ ตาหนูอ้าปากหาวดูไร้เดียงสา พ่อรักลูกนะ องศาบอกกับลูกสายตาเต็มไปด้วยความรัก แล้วเดินออกจากห้องไป วิลาวันมองตามหลังพ่อของลูกในใจคุ้นคิด เธอต้องเริ่มจากตรงไหนดี ทำยังไงถึงจะได้อยู่กันพร้อมหน้าพ่อแม่ลูก ตาหนูช่วยกันนะลูก ทำให้พ่อมาเป็นของเราให้ได้ วิลาวันก้มหน้าบอกกับลูก อิง มีเรื่องนึงที่ไออยากจะขอจากอิงได้ไหม ไอรดาพูดกับองศาหลังรับประทานอาหารเย็นที่โรงแรมอัครา ร่วมกับอัคนีและวณิชนัน ระหว่างที่เขาขับรถไปส่งเธอที่บ้าน ได้สิ ไออยากได้อะไร เพื่อไถ่โทษในสิ่งที่เขาทำผิดต่อเธอ นาทีนี้ไอรดาจะขออะไรเขาก็ให้เธอได้ทั้งนั้นแหละ แต่ก่อนไอไม่เคยอยากจะเปิดเผยให้สังคมรับรู้ว่าไอกับอิงคบกันอยู่ ทางค่ายอยากจะเล่นข่าวคู่จิ้น ไอก็เข้าใจว่ามันเป็นงาน แต่พอมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ไอคิดว่าเราควรจะเปิดเผยเรื่องของเราให้สังคมรับรู้ เกิดวันดีคืนดีมีคนรู้ว่าอิงมีลูกแล้ว ไอไม่อยากให้คนมามองว่าไอเป็นมือที่สาม อิงจะว่ายังไง แต่ก่อนเธอไม่เคยซีเรียส ถ้าใครจะไม่รู้เรื่องของเขาและเธอ เพราะเธอก็ไม่อยากให้ใครมาจับจ้อง แต่พอมีข่าวที่องศาอุ้มผู้หญิงคนนั้นออกจากวงล้อมนักข่าวแล้วมีคนจิ้น เธอรู้สึกว่าเธอควรจะเปิดตัวว่าคบกับเขา เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นอีก ได้สิไอ อิงเคยคุยกับนายแล้ว อิงอยากจะใช้ชีวิตแบบคนปกติ ที่สามารถเปิดเผยเรื่องแฟนได้ ตอนนี้อิงมีอำนาจต่อรองกับทางค่ายเยอะขึ้น อิงว่าแฟนเพลงของอิงน่าจะเข้าใจ อิงไม่ใช่พระเอกละครที่ต้องรักษาภาพลักษณ์ อิงจะเปิดเผยกับทุกคนนะ ว่าอิงมีแฟนแล้ว องศาจับมือของไอรดาเอาไว้ เขาคิดว่านี่คือสิ่งที่ควรทำ เพื่อให้ไอรดาสบายใจ ไออยากจะให้ค่อยเป็นค่อยไป เริ่มจากการที่เราไปไหนมาด้วยกันเป็นปกติเมื่อมีโอกาส ไม่ต้องหลบซ่อน ถ้ามีคนถามก็บอก ไม่ต้องถึงขนาดเปิดตัวอะไรหรอก มันดูจงใจเกินไป ทำให้มันเป็นธรรมชาติ เดี๋ยวคนก็รู้เอง นาทีนี้เธอต้องยอมเป็นคนที่อยู่ในสปอตไลท์เพื่อรักษาผลประโยชน์ของตนเอง ถ้าไม่ทำแบบนี้เดี๋ยวอีผู้หญิงหน้าด้านมันจะดึงสปอตไลท์ไปที่ตัวเองแทนเธอ เท่าที่คุยกับวินิชนันฝ่ายนั้นคือมี connection นักข่าวมากกว่าเธอ เธอต้องระวังเอาไว้ก่อน เกิดวันดีคืนดีมันมาประกาศต่อหน้าสื่อว่ามีลูกกับองศา แล้วหาว่าเธอเป็นมือที่สามเดี๋ยวเธอเสียหายแย่ คนสมัยนี้ยิ่งตัดสินจากสิ่งที่ตัวเองคิดมากกว่าความเป็นจริง ใครพูดก่อนได้เปรียบเสมอ เธอจะไม่ประมาทเด็ดขาด ได้สิ เริ่มจากพรุ่งนี้เลย เราขึ้นเครื่องกลับบ้านด้วยกัน ไม่ต้องหลบใคร ใครอยากจะเห็นก็เห็นไปเลย ไอโอเคไหม แล้วเดี๋ยววันจันทร์อิงเลิกงานเร็ว อิงจะไปรับไอที่ทำงานนะ ไอไม่ต้องมาที่ลานจอดรถ อิงจะเดินไปรับในโรงแรมหรือตอนเย็นเราไปกินอาหารเย็นที่โรงแรมไดมอนด์เลยดีไหม เพื่อนที่ทำงานของไอจะได้รู้ว่าเราคบกันอยู่ ในมุมของเขาถ้าทางค่ายไม่ขอเอาไว้ เขาไม่เคยอายที่จะเปิดเผยว่าไอรดาเป็นแฟน ชีวิตของเขามีเธออยู่ข้างๆตลอด เพิ่งจะมาเริ่มเปลี่ยนตอนที่ออกอัลบั้มนี่เอง ไอรดายิ้มออกมา แค่นึกถึงว่าถ้าเพื่อนที่ทำงานเห็นว่าองศามารับเธอ จะทำหน้ายังไง เธอก็อดยิ้มออกมาไม่ได้ ยิ้มอะไรไอ องศาเหลือบตามองคนรักเห็นยิ้มกว้าง เขาก็อดดีใจไม่ได้ ภาพที่เธอตาแดงก่ำร้องไห้เมื่อคืนยังติดตาเขาอยู่เลย ขอให้เป็นครั้งสุดท้ายเถอะ ที่เขาจะได้เห็นเธอร้องไห้แบบนั้น ที่ทำงานไอซ์มีเพื่อนที่เคยอยู่แผนกเดียวกันอยู่คน เขาชอบอิงมาก ไอซ์เลยคิดว่าถ้าเขาเห็นว่าอิงไปรับไอซ์เขาจะทำหน้ายังไง องศาพลอยหัวเราะไปด้วย อยากแกล้งเพื่อนไหม ไอรดาหันมามองคนรัก เกือบลืมไปแล้วว่าโดยธรรมชาติองศาเป็นคนอารมณ์ดีขี้แกล้งมาก เอาสิ อยากเห็นเหมือนกันว่าเพื่อนจะทำหน้ายังไง แล้วทั้งคู่ก็หัวเราะออกมาพร้อมกัน องศารู้สึกดีใจมากที่ไอรดากลับมายิ้มได้อีก เหมือนเป็นสัญญาณว่าหลังจากนี้ชีวิตของเขาและเธอ จะกลับมาเป็นปกติสุขเสียที เหตุการณ์ครั้งนี้เหมือนเป็นบทเรียนพิสูจน์รักแท้ก็ว่าได้